ไปทุ่มผักเหนือมาให้
อืม
ไปทุ่มผักเหนือมาให้ตัวอันแม่เพิ่นว่าอยู่นำรถถุงเงินเพิ่นน่ะไปช่วยถุงเงินเนาะลงแน่เพิ่นว่าผมเอามาบ่เบิดเพิ่นว่า
เอา
บอกว่าเป็นคือน้องสาวเฮียงดอก
เอาหวัดดีแม่เฮียง
ไปจ้าพ่อไหว
เออเป็นจังไดอั่นทุกมื้อนี่ ฝันดีบ่ เออตั้งแต่เลขถุงเงินเลขปูดำเลขปูกว้างนี่รู้สึกว่าสิตัวเดียวกันเนาะ
อืม
อืมสี่หกหกสี่ตัวเดียวกัน
แม่นอยู่สี่หก
อืม
ศูนย์สี่หกนี่ล่ะก็เลยซื้ออันนั้นได้รถ
เออ คือว่า น้องน้องชาย น้องฝันว่าน้องชายตายหั่นนะ
เออ เออเออก็ฝันเห็นน้องชายตายก็อายุเพิ่นสี่สิบหกพอดี
อ๋อ
มื้อนี้ก็เลยซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงเมื่อวาน
โอ้แม่เฮียงไปซื้อลอตเตอรี่มา
ซื้อลอตเตอรี่ แม่ลอตเตอรี่มาก็เลยซื้อซื้อมาไว้แล้วก็เลยมาเสี่ยงเมื่อคืนนี้
อืม เออ
มาเสี่ยงมาเสี่ยงแล้ว ก็ก็เพิ่นหลับเด้
เออ
จนหาทุ่มก็ยังมาหลับ
อืม
หาทุ่มยังมาหลับก็ยังเล่นอยู่ จนหลับ หาทุ่มบ่หลับเผลอหลับไป
อืม
หลับ ก็ฮู้ว่าอีกตีสามตีสามตื่นขึ้นอีก
อืม
ตื่นขึ้นประมาณเล่น โทรศัพท์ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เลยเผลอหลับไป หลับก็หลับยาวบัดนี้
อืม เออ
หลับยาวฝันติบัดนี้
อ๋อ
ฝันว่า ถุงเงินมา ถุงเงินเพิ่นขี่รถมา
เอา
ถุงเงินอื่น
เอาเลขไปเสี่ยงบ่
เออเอาเลขไปเสี่ยงเลขอันสี่หกนะ
เออ
ลอตเตอรี่สี่หกน่ะเสี่ยง บัดนี้ก็เลยเสี่ยงก็เลยฝันว่าถุงเงินเพิ่นมาหา เพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าแม่แม่เพิ่นน่ะยายฝากเนื้อมาให้แม่เพิ่นน่ะ
อ๋อ
อยู่นำรถถุงเงินเพิ่นว่า
ยายยายได้ฝากมาให้
ยายทุ่ม ยายทุ่มฝากเนื้อมาให้
อืม
ยายทุ่มฝากเนื้อมาให้ตัวอันแม่เพิ่นว่า อยู่นำรถถุงเงินเพิ่นน่ะไปช่วยถุงเงินเนาะลงแน่เพิ่นว่าผมเอามาบ่เบิดเพิ่นว่า
อืม
ถุงเงินก็เลยหิ้วมาซอยแม่เฮียงก็เลยไปหิ้วนำลูก
อืม อืม
หิ้วมา คือมาหลายแต่ลูกยายคือให้มาหลายแต่จะกินเบิดบ่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
บ่เบิดก็เอาไว้กินนำแม่เพิ่นว่าก็ยายให้จั่งซี้เนาะแม่ให้มาจั่งซี้เพิ่นว่าให้มาจั่งซี้เนาะเพิ่นว่า
อืม
ถุงเงินก็เอามาเนาะเพิ่นว่า
เออ
วันนี้ก็ว่าก็ได้เนื้อเนาะ ก็ว่า
อืม
เนื้อก็เลยสิไป ไปทอดไปหยัง บัดนี้ก็เลยว่าคำหนึ่งขึ้นมาเนาะ ถุงเงิน แม่คือสิกินเนื้อบ่ได้เด้อลูกก็เลยว่าสิ บอกคำหนึ่งกับลูก เนื้อแม่ก็สิกินเนื้อบ่ได้เด้อลูกก็เลยว่าสิเป็นหยังแม่แม่สิแม่เป็นหยังยายเอามาให้แม่ก็กินไปติเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
อันนี้เฮียงก็เลยอื้อคันยายมาให้ก็บ่คืนยายดอกลูกแม่ก็สิกินก็เลยว่าสิ
อ๋อ
แม่ก็สิกินดอกลูกก็เลยว่า วันนี้ก็เลยไปทอดทอดก็เลยมามากินกับเขากับลูกนี่ล่ะกับถุงเงิน
อืม อืม อืม
ถุงเงินก็ว่าผมบ่กินดอกแม่ผมสิกินน้ำแดงเพิ่นน่ะผมบ่กินเนื้อเพิ่นน่ะ
เออ เออ
บัดนี้ เฮียงก็กินผู้เดียว ก็จักบ่ได้ย่างมา จักบ่ได้ย่างมาดอก ไปกินน้ำแน่เพิ่นน่ะเอาไปกินกินก็กินตัวก็เลยว่ามันหลายอยู่ก็เลยว่าสิ
เออ
กินที่ล่ะก็เลยว่าสิว่ายาข้างบ้านนี่ล่ะ
อืม
แต่เขามากินกินน้ำ ไม่กินน้ำแน่อัน น้อยว่าซั่นว่า
อืม
กินกินทีละย่าก็เลยว่าสิอัน ถุงเงินเอามาก็เลยว่าสิ ก็เลยแบ่งให้ย่าข้างบ้านนำ
อืม อืม
แบ่งไปให้เพิ่นนั่น ก็แบ่งให้เพิ่นเอาไปทอดว่ามันหลายๆมันก็แบ่งนำบ้านนี่ล่ะก็แบ่งเพิ่นกินเนาะก็ว่ามันหลาย
อืม
ก็แบ่งให้พี่ให้น้องแบ่งให้น้องให้นุ่งนั่นล่ะกินนำกันหลายคนเนาะ
อืม
บัดนี้ กินแล้ว หูเมื่อขึ้น เอ้ยตีห้าครึ่งแล้ววันนี้
อืม
ดีว่าซั่นว่าตีห้าครึ่งพาลูกเฮ็ดงานมื้อเช้านี่ตื่นสาย
เออ
มื้อเช้านี่ตื่นสายจนสายจน
โอ้ข้าฝันอยู่
ข้าวฝันฝันยากข้อยเป็นคุณนายอยู่แล้วโอ้ยโดด
โอ
คุณนายบ่อยู่คุณนายไปทำบุญค่ะ
้เออก็เล่นฝันนั่นยาวของว่าฝันจนจนจำได้
ฝันจนจำได้
อืมโอ้ฝันคักฝันแน่เลย
ฝันแบบกินแล้วก็แบ่งให้บิแบ่งให้ทุกทุกคน
อืมโอ้แบ่งกันได้กินน้ำกันเบิด
กินนำกันหลายคน
โอ้ แต่ก็ก่อนไม่เฮี้ยงเอาเลขสี่หกไปไปเสี่ยงไม่เฮี้ยงกันอธิษฐานไว้จังได
อธิษฐานก็ว่าให้ได้ให้ได้ของเนาะให้ได้กินได้อยาก
อืม
แต่มันเข้าเลยตัวนี้เนาะ
เออ บัดอัน
แต่มันเข้ามันหยังอธิษฐาน
อ๋อคันเลขตัวนี้ที่เขาให้ฝันว่าได้อยู่ได้กินว่าติ
อืมฝันได้กินเนี่ยแหละของได้ได้ของได้หยัง
เออ อืม แม่เฮี้ยงก็ คิดว่าเอ่อเสี่ยงเลขตัวนี้นี่เข้าแน่นอนเลยบ่คันฝันลักษณะนี้
จังว่าก็จะเข้าแล้วคือสิเข้าแล้วล่ะมันมันท่องตัวนี้เนาะ
อืม อืม เพราะว่าฝันคักว่าติ อืมฝันจนจำได้จน
ฝันจำได้
นอน จนนอนตื่นสวย
น้ำมูกไหลบ่ลูก
อืม
มีน้ำมูกไหล
อืม นอนตื่นสวยก็เล่น
อืม
อัน ตื่นขึ้นมาแล้วฟ้าไปเฮ็ดงานเลยติ อืม
บ่เผาแล้วคุณนายบ่อยู่
โอ้ เออ
คุณนายบ่อยู่ก็ก็สำบายใจอยู่แล้วเนาะ
ของ เออก็สำบายอยู่หั่นล่ะนะเพิ่นจะเฮ็ดเพิ่นบ่อยู่ก็ต้องเฮ็ดตามปกติของเฮาล่ะเนาะ
ก็เฮ็ดปกติ
อืม อันเดิมเดิมที่ก่อนมีเฮียงสิเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงหั่น เอ่อมีเฮียงก็ว่าปู่ดำมาบอกมันบ่ อืม
แม่นปู่ดำแล้วก็ถุงเงิน
อืม
ปู่กว้าง
โอ้
แล้วก็ฝันเกี่ยวกับน้องนำ
เออแล้วก็ปู่ขาว
ปู่ขาว
อ๋อ
น่ะมันตรงกันเบิดมันตรงกันเบิดทุกคนเลย
แปลว่า โอ้
ตรงกันนะให้ตัวเดียวกันเลย
โอ้มีนั่นตัวสี่หกหกสี่นี่ล่ะ
แม่น
เออมีเฮียงก็เลยลองเสียงลองเบิ่ง อืม
มันไปเรียนมาแล้วค่ะ
อืม เอาเดี๋ยวนี้มีเฮียงกันกำลังเอาน้องอยู่ครับ เอฟ ซี ครับน้อง เอ่อ เพิ่นก็นอนอยู่เนาะครับเนาะเลยมีโอกาสออกคลิป อืม
โอ้ยทำแม่ทำไม
เออ ก็มีโอกาสออกคลิปจักหน่อยบอกให้ฟังจักหน่อยครับเพราะว่าหาเวลาว่าง บ่ใครมีปานใดครับ เอฟ ซี ครับอืมแม่เฮียงเพิ่นกะอ่าเลี้ยงน้องเนาะครับเนาะอืม เห็นว่า มีโอกาสได้มาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังเว้าความฝันนะครับ เอฟ ซี ครับอืมเพิ่นเอาเลขนี้ไปเสี่ยงนะครับเนาะ
ฝัน
อืม ฝันยาวอยู่แม่เฮียงคือเว้าสั้นแต่ซั่นน่ะ
ก็ฝันยาวอยู่แล้วก็มันก็ฝันจำได้ซ้ำนี่เนาะ
โอ้ฝันยาวนี่ถึงจำได้ซ้ำนี่
มันก็จำได้ซ้ำนี่ก็เว้าให้ฟังซ้ำนี่
อืม อืม
ก็บ่ฮู้สิเว้านำมันล่ะเว้าบ่เป็น
อืม ก็เว้าตามความฝันเฮาล่ะเฮาฝันจังไดก็เว้าซั่นล่ะ
เว้าความฝันเว้าบ่ใครเป็นดอก
เออ อืมแห่งว่าแม่เฮียงก็ซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
ซื้อแล้วลอตเตอรี่นั่นซื้อจนได้เสี่ยง
โอ้มั่นใจคักเลยเลขตัวนี้
มั่นใจซื้อแต่ลอตเตอรี่สี่หกหกสี่นี่ล่ะ
เออ
น้องก็หยิบให้นำได้หกสี่นี่
โอ้ผู้ใดหยิบให้
เจ้าขาคนหันก็สี่สองก็หยิบให้เด้
โอ้ ติ
เพิ่นให้หยิบให้ว่างั้น
โอ
ก็เพิ่น้ได้เรียนใช้เลยได้เรียนหยิบให้เลยได้
โอ้
แม่แม่เอาตัวนี้
หนูจะเปลี่ยนชุด
จะเปลี่ยนชุดแม่จะเปลี่ยนชุด
เออ
ไม่เลือกชุดขอยาว
อืม เออเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังนอนเพราะว่าอ่าน้องเพิ่นผู้เพิ่นเลี้ยงนี่หยิบลอตเตอรี่ให้พร้อมครับพี่ซี่ครับอ่าเพิ่นก็เลยมั่นใจ
เอาขายาวใช่ไหม
ตัวนี้ นะครับเนาะอืม
ไม่เอาขาสั้นหรอก
ตั้งแต่แรกๆมาเลยตั้งแต่ปูดำถุงเงิน
อันนี้จ้ะอันนี้จ้ะ
อ่าเลขเดี๋ยวนี้เห็นว่า ปูดำนี่แห่งมีอ่า มีมาเปลี่ยนอยู่คลิปเมื่อกี้นี่ครับพี่ซี่ครับผมแต่ที่แรกก็ให้ มาหาเจ็ดแต่ว่าก็เลขตัวเดียวกันอยู่นะครับเนาะอ่าเลขของปูดำนี่ปูดำปูกว้าง ถุงเงิน อ่าแล้วก็ ปูขาวครับแล้วก็ไปตรงกับเลขเพิ่นฝันเห็นน้องเพิ่น
ฮะ ได้ทอดทอดดอกไม่ให้พี่น้อยซื้อทอดดอกมาให้
อ่า ว่าน้องถือยิ่งตายว่าสั่นครับพี่ซี่ครับในความฝันแต่ว่าเพิ่นตายไปแล้วนะครับเด้อ
อาขนมเหรอไม่กินข้าวเหรอ
อ่าเพิ่น
แม่ทอดทอดอันนี้ให้แล้วไง
อ่าเพิ่นตายไปแล้วเพิ่น
ทำไมล่ะเพราะอะไร
มาหาอีกเพิ่นฝันว่าตายอีกนะครับพี่ซี่ครับตายแล้วตายอีกว่าสั่นเออ แล้วก็น้องเพิ่นอ่าผู้ชายนี่ครับที่เพิ่นไปเห็นอยู่ตอนที่แม่เฮียงเพิ่นตายไปคืนนึงล่ะมื้อนึงหั่นล่ะ เพิ่นไปเห็นอยู่กับพ่อกับแม่อีหยังเพิ่นเนาะครับว่าบัดนี้น้องเพิ่นได้นำมาครับพี่ซี่ครับ น้องเพิ่นได้นำมา มาหาแม่เฮียงนะครับเนาะมาเว้าทุกข์สุขสู่กันฟัง ตามที่คลิปนั่นแหละครับตามที่คลิปเคยเคยได้เบิ่งเคยได้ฟังมานะครับพี่ซี่ครับผม เพิ่นก็เว้าสู่ฟังเป็นจังซั่นล่ะเนาะครับเนาะอืมแม่เฮียงยากน้องอยู่ ครับพี่ซี่ครับผมเพิ่นเสี่ยงเลขตัวนี้แล้วเพิ่นฝันดีฝันว่าได้อยู่ได้กิน อันผู้น้องเพิ่นก็คือกันว่าซั่นว่าโทรมาหากันอันน้องอันน้องแม่เฮียงซื้อหยังก่อ
คุณแม่
ซื้อแม็ก อืม
แม่น
ซื้อเลขตัวนี้แหละเพิ่นก็ฝันดีคือกันบ่
ตอนนี้เพิ่นได้กิน
โอ้ฝันว่าได้กิน
ได้กินข้าวกินนั่นกินนี่
อืม เออแต่ว่าเพิ่นซื้ออันตัวเดียวตีสี่หกตัวเดียวตี
แม่น
โอ้ได้ได้ฝันว่าได้อยู่ได้กินเลย
เพิ่นฝันเพิ่นได้อยู่ได้กิน
เอาพอไว้บ่ทันได้ซื้ออยู่ครับพี่ครับพอไว้สิไปซื้อไว้อยู่ดอก สิเอาคือกันนี่แหละเนาะคันลอตเตอรี่ปุ๊บมันเป็นสองตัวล่างนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อ่าผู้ใดจับลอตเตอรี่ถือก็ฝากไปหาซื้อครับเห็นว่าเลขสี่หกนี่อ่าปล่อยมาแต่ตองหมดนะครับเด้ออ่า เอฟ ซี ก็ว่าอัน ไอ้ นั่นเนาะครับเนาะเห็นว่าเพิ่นปล่อยมาแต่ตองหมดได้ทั้งถุงเงินทั้งปูดำปูขาว เอ่อทั้งปูกวางนะครับเนาะเพิ่นให้เลขตัวเดียวกันเพิ่นชิงท่องกันเพิ่นก็ได้มา ตัวใดบ่บุสี่หกเนี่ยจำได้อยู่คือมันศูนย์สี่หก ครับพี่ครับ จำศูนย์หกสี่บ่นะครับเนาะให้กลับไปกลับมาเอาครับพี่ครับผมเอาสำหรับตัวเลขตัวนี้นะครับเนาะ แม่เฮียงเพิ่นฟันธงหมดนะครับแม่นบ่แม่เฮียง
จ้า
ฟันธงเลยบ่ตัวนี้
พันท่งจ้า
อืม
มากินเลย
อืมฮะ
ไม่กินข้าวไม่ให้กินข้าวไม่กินก็ไม่ต้องกิน
อ๋อครับ เอฟ ซีครับ
อ่าเปลี่ยนชุดจะเปลี่ยนชุดไหนก็เลือกเอา
อ่ะ เบิ่งตัวเลขสำหรับ
เอาให้สองชุดเลือกเอาเอง
ตัวนี้ตัวเดียวครับคลิปนี้นะครับว่าสี่หกตัวเดียว ครับ เอฟ ซี ครับ สี่หกตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับ แห่งจ่อเข้ามาเลยก็ไว้กับสิไปซื้อไว้คือกันอยู่ดอกเพราะว่ากับมักคือกันอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผม มักคือกันอยู่แต่ว่าพอไว้ฝันเป็นตัวหนึ่งพอได้ละ <laughs> คลิปความฝันของพ่อไว้เนาะครับนอกบอน เอ่อบ่คือมันอยู่นี่เลยแต่ว่าก็มีหกมีเก้ามีหยังคือกันอยู่เอาหัวขึ้นหัวลงเอาครับพี่ครับ
เออเปลี่ยน
อาจจะเป็นคนละสามตัวบนเนาะของพ่อไว้ก็ได้ครับพี่ครับก็เลย เอ่อมีอย่างสั่นครับพี่ครับสำหรับคลิปนี้มีสี่หกตัวเดียวให้ เอฟ ซี กลับเอาเด้อครับบ่กลับให้เด้ กลับเอานี่มันสี่ตัวนี่ครับสี่หกสี่เก้า อ่าแล้วก็หกสี่หกเก้าหกหกสี่เก้าสี่ให้ซี่ครับผมตัวเดียวของสี่ละแข็งๆเลยครับพี่ครับ คันคำมันได้ก็ได้แข็งๆเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ว่าขอบคุณขอบคุณไม่ใช่หลายที่ให้ แจกเอาความฝันมาแบ่งปันให้กับพี่ทุกท่านทุกคนครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพบกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีไม่เฮียง
จ้า